พ่อ พ่อ มานี่ดู
แม่นหยัง
มานี่ มานี่ มาถามดู
สิถามหยัง ถามมา หงุดหงิดเด้อเดี๋ยวนี้
ใส่ขนมคือบ่เอามาให้กิน ถืกบ่เลข
ถืกหยังเดี๋ยวนี้ ซื้อ 45 มันออก 55 โอ้ย สูนหลายยังวะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย สิสูนให้หยัง ก็สุยดีซุงวด บ่ชินติเจ้า
นี่คิดว่างวดนี้ป๊าป๊าจะไม่ซื้อแล้วซะอีก
ก็ซื้อเล่นๆ ไป พอได้ลุ้นนี่แหละ
ครั้งที่แล้วป๊าป๊าก็พูดแบบนี้แหละ
เฮ้ย อย่าว่าครั้งที่แล้วเถอะ เว้าจังซี่ทุกงวด
เอฟซีถามว่าสูเป็นหยังคือบ่จับเลขให้เพิ่น ฮะ
เว้นไว้จักงวดซะก่อน เดี๋ยวตนเพิ่น
เอา เดี๋ยวตนหยัง เพิ่นอยากซื้อ เพิ่นบ่มีเลขซื้อแหม
ใช่ค่ะ นี่ก็เห็นด้วย เราควรจะเว้นไว้สักงวดก่อน
ไม่เป็นไรลูก โอ้ย จะสงสารทำไม คนเขาซื้อเขาก็ไม่ถูกก็ธรรมดา โอ้ย เดี๋ยวงวดหน้าเขาก็ซื้อใหม่
หมายถึงว่าเหลือตนคนขายนั่นแหม
เอา เหลือตนคนขายเฮ็ดหยัง
บ่เหลือตนคนขายจังได๋ ผู้ลางคนเซ็นไว้สองงวดสามงวดบ่จ่าย คันงวดใดถืกโทรทวงเขา งวดใดบ่ถืกมิดซีรีส์จนเขาเจ้าได้นำ
ห่วย มึงเว้าใส่กูติปั๊บ อีกสองสามมื้อกูก็จ่ายเขาแล้ว
จ่ายของงวดนี่
ของงวดก่อนพู้นน่ะ
ไอ้หัวสะเทาะ